ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ มาดูสีสันการหาเสียงเลือกตั้งอบจ.สงขลากันหน่อยครับ ตอนนี้ทั้งนายกทั้งสจ.ได้เบอร์กันเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอวันเปิดคูหาลงคะแนนเท่านั้น มาดูกันที่หาดใหญ่ครับ หนุกเลยรอบนี้โดยเฉพาะเขต 4 ของพี่เช้ง ศักดิ์ชัยแสงเพชร หรือสจ.เช้งเบอร์ 5 จากทีมสงขลาพลังใหม่ ของนายสุพิศพิทักษ์ธรรม ผู้สมัครนายกอบจ.สงขลา ตอนนี้พี่เช้งลั่นกลองรบลุยหาเสียงเต็มที่เต็มรูปแบบเดินเคียงข้างแม่ทัพใหญ่สุพิศจัดทัพหลวงจัดขบวนแห่ออกแนะนำตัวกับชาวบ้านในพื้นที่เขตสีหาดใหญ่ประกาศให้รู้เอาให้ชัดกันไปเลยว่าผมพี่เช้งหรือสจ.เช้งศักดิ์ชัยแสงเพชรเบอร์ 5 นายหัวสุพิศผู้สมัครนายกก็เบอร์ 5 เบอร์ 5 ทั้งคู่ ได้เบอร์ดีมากพี่เช้งก็เบอร์ 5 แม่ทัพสุพิศก็เบอร์ 5 กาง่ายเลยเข้าคูหาเบอร์ 5 ทั้งคู่ไม่ต้องสับไปสับมาสับหน้าสับหลังให้มันสับสนแม่เลือกตั้งสจ.รอบนี้พี่เช้งได้ดังใจเลยครับประกาศตัวมา 2 ปีขึ้นป้ายก่อนเพื่อนเดินก่อนเพื่อนเปิดศูนย์ก่อนเพื่อนใครพร้อมกว่านี้มีอีกไหมถามหน่อย คนที่ตั้งใจมาแบบนี้ใช่เลยหาที่ไหนเลยเลือกเอาเลยเอาเลยพี่น้องเลือกเลยเขตสีหาดใหญ่จำไว้คนนี้พี่เช้งศักดิ์ชายแสงเพชรเบอร์ 5 นายหัวสุพิศก็เบอร์ 5 เบอร์ 5 ทั้งหัวทั้งหาง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศทัพหลวงคาราวานหาเสียงกันหน่อยครับเบอร์ 5 เบอร์ 5 สจ.เบอร์ 5 นายกเบอร์ 5 เบอร์ 5 ดังกระหึ่มเทือนทั้งเขต 4 หาดใหญ่เลยครับ
ผู้สมัครสจเบอร์ 5ครับ ฝากการพูดดีพี่น้องมาข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องนะครับ เรื่องผู้เป็นพิทักษ์ธรรมเป็นนายกอบจกาเบอร์ 5เรือ
วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 17 นาฬิกาเข้าคูหากาเบอร์ 5 ให้กับสจ.เช่ง ศักดิ์ชายแสงเพชรโปรดเลือกให้เป็นสอบจ.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเบอร์ 5 เบอร์ 4 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหาร
ว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับเบอร์ 5เบอร์ 5เบอร์ 5ตั้งซ่องใบเบอร์ 5ตั้งซ่องใบเบอร์ 5ตั้งซ่องใบ
วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเข้าคูหากาเบอร์ 5
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับในเกตเลือกตั้งที่4ตรงนี้ครับพี่น้องครับ
4หาดใหญ่ตำบลคลองอุตภเปาเรามอบคว ไว้วางใจกาให้กับเบอร์5เบอร์5
สวัสดี เบอร์5 เบอร์5ครับเบอร์5กาเบอร์5เหลืองเบอร์5สุปินเป็นตักธรรมเบอร์5สวัสดีเมกาได้เที่ยวตี สวัสดีเบอร์5ทุกคนเลยเบอร์5เบอร์5เบอร์5ครับพี่น้องครับมากราบข้อกระเด็นเสียงจากพี่น้อง สุปินปิตธรรมอดีตอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่เขตสี่เลยครับพี่น้องครับเหลือสุปินปิต สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าทุกคนว่าเบอร์5กันนะครับพี่น้องครับเบอร์5เบอร์5สุบินปิตธรรมเบอร์5สจเชงนะพี่น้องครับเบอร์5เบอร์5เบอร์5กับพี่น้องเบอร์5ตั้งช่องไป
27 นาฬิกาเข้าคูหากาเบอร์5
ตั้งช่องไปเบอร์5ตั้งช่องไปครับพี่น้องครับ อย่าลืมให้ความไว้วางใจนายสุบินปิตธรรมเป็นนายกอบจ กาเบอร์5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 ตั้งช่องไปยกทีมยกทีมยกทีม
เดี๋ยวไปฟังเสียงนายสุพิศพิทักษ์ธรรมหัวหน้าทีมสงขลาพลังใหม่ผู้สมัครนายกอบจสงขลาเบอร์ 5 และพี่เช้งศักดิ์ชัยแสงเพชรผู้สมัครสจเขต4หาดใหญ่ ทีมสงขลาพลังใหม่เบอร์ 5 พูดถึงความมั่นใจศึกเลือกตั้งอบจสงขลารอบนี้ครับ
ท่านหัวหน้าครับหัวหน้าครับวันนี้ลงมาหาเสียงช่วยสจเขตสี่
สจเขตสี่พี่เช้งครับสจเช้งครับวันนี้ ก็มาเห็นบรรยากาศนะครับ ความพร้อมนะครับ ถือว่าสจเช้งก็น่าจะเข้าวินนะเข้าป้ายนะด้วยพลังด้วยความพร้อมด้วยทีมนะครับ ก็ขอชื่นชมครับ ขอชื่นชมครับ อ๋อเรื่องลาออกเนี่ย ก็ยืนยันว่าผมตาม ทำตามลาออกถูกต้องตามระเบียบของข้าราชการเรียบร้อยครับ
ก็คือไม่มีผลอะไรกับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ ทำถูกต้องตามระเบียบครับ
สำหรับที่มาช่วยสจเต้งวันนี้ครับ คาดว่าสจเต้งจะเข้าวินไหมครับหรือยังไงครับ
ก็ด้วยความพร้อมและด้วยบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าสจเต้งมีความพร้อมนะครับ แล้วก็ โอกาสที่จะ เข้าป้ายนะผมว่าสูงนะครับสูงนะครับก็ขอชื่นชมว่า เขามีความพร้อมจริงครับ
สำหรับพี่สจเต้ครับอยากฝากประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างในเขต4ครับ
ก็ผมเรียบร้อยอยู่แล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างใส่ผมนะครับพี่น้องทุกท่านก็ต้องใส่เจ้านายผมด้วยครับหัวแล้วก็หาง5 5 2ใบครับ2ใบ
ทีมสงขลาพลังใหม่ครับ
ทีมสงขลาพลังใหม่
ได้ยินกันชัดเจนนะครับ มั่นใจได้เลยทั้งเขต4หาดใหญ่ทั้งนายกอบจ.สงขลามาดีทั้งคู่ ระดับนี้ไม่มีหน่อมแนม ไม่มีตกม้าตาย ไม่ต้องมาตัดขา เข้าคูหากาเบอร์ 5 ยกครัวทั้งหัวทั้งหางกันไปเลย เปลี่ยนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนพร้อมทำเพื่อคนสงขลา นี่คือทีมสงขลาพลังใหม่ พี่เช้งเบอร์ 5 นายหัวสุพิษเบอร์ 5 แล้วมาดูกันว่าพี่เช้งจะได้เป็นสจ.2แผ่นดินคนแรกของสงขลาไหม ทีมงานตัวพ่อจะตามต่อถึงคูหาให้รู้กันไปเลยครับ คนนี้ของจริงตั้งใจจริง และพร้อมจริงๆ ทั้งหัวทั้งหางเบอร์ 5 ไปเลย พี่น้องง่ายๆ เห็นพี่เช้งลงพื้นที่หาเสียงที่ไหนทักทายได้เลยครับ คนนี้แหละครับที่ทำให้ไอ้พวกแก๊งหลอกเช่ารถไปขายไปจำนำติดรางหัวโบ้งกันมาแล้ว แล้วมันจะไปยากไรล่ะครับ กับการจะทำอะไรดีๆให้กับชาวบ้าน นี่แหละครับที่ทีมงานตัวพ่อภูมิใจนำเสนออย่างแรง
ก็ผมเรียบร้อยอยู่แล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างใส่ผมนะครับพี่น้องทุกท่านก็ต้องใส่เจ้านายผมด้วยครับหัวแล้วก็หาง5 5 2ใบครับ2ใบ
ทีมสงขลาพลังใหม่ครับ
ทีมสงขลาพลังใหม่